สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ ในตอนที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่า สมองสามารถหลอกคุณได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้คุณคิดมากเกินไป กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือเชื่อในความรู้สึกที่ไม่ใช่ความจริง และในวันนี้เราจะต่อยอดจากเรื่องนั้นค่ะ เพราะถ้ามีเรื่องหนึ่งที่สมองชอบเล่นตลกกับคุณมากที่สุด นั่นก็คือ ความรัก วันนี้เมย์อยู่กับคุณต้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาคุยกันว่า สมองทำงานยังไง เวลาคุณรักใครสักคน คุณต้นคะ ความรักที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ย มันเกิดจากหัวใจจริง ๆ หรือว่าสมองกันแน่คะ
ถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับคุณเมย์ ต้องบอกเลยว่าสมองเป็นคนทำงานหลักทั้งหมด หัวใจแค่เต้นแรงตามคำสั่งสมองเท่านั้นเอง
แล้วตอนที่คุณรู้สึกตกหลุมรัก สมองกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนั้นสมองจะหลั่งสารโดปามีนออกมาเยอะมากครับ เป็นสารเดียวกับที่ทำให้คุณรู้สึกดีตอนชนะเกม หรือได้ในสิ่งที่คุณอยากได้มากๆ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคนตรงหน้าพิเศษกว่าคนอื่น
ถึงว่าทำไมช่วงแรก ๆ ไม่ว่าจะมองเขาดียังไงก็ดีไปหมดเลย ตอนแรก ๆ นี่หาข้อผิดพลาดไม่ได้เลยทำอะไรก็ดีไปหมด <laughs>
ใช่ครับ เพราะช่วงนั้นสมองส่วนที่ใช้เหตุผลจะทำงานน้อยลง พูดง่ายๆ คือสมองปิดโหมดเตือนภัยชั่วคราว
แล้วทำไมบางคนถึงยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บซ้ำๆ ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรล่ะคะ
ตรงนี้เกี่ยวกับสารอีกตัวหนึ่งชื่อว่าออกซิโทซินครับ สารตัวนี้ทำให้คุณรู้สึกผูกพันและกลัวการสูญเสีย สมองเลยเลือกความคุ้นเคยมากกว่าความถูกต้อง
ฟังดูเหมือนสมองกำลังหลอกเลยนะคะ
จริงๆ แล้วสมองไม่ได้อยากให้คุณมีความสุขเสมอไปครับ แต่สมองอยากให้คุณไม่โดดเดี่ยวมากกว่า
แล้วความรักช่วงแรกกับความรักระยะยาว สมองทำงานต่างกันไหมคะ
ต่างกันมากครับ ช่วงแรกจะเหมือนพลุ สว่างและตื่นเต้น แต่ความรักระยะยาวจะเปลี่ยนเป็นสารที่ทำให้คุณรู้สึกสงบและปลอดภัย เหมือนจากพลุกลายเป็นเตาผิง
งั้นถ้าวันหนึ่งความรักไม่หวือหวาเหมือนเดิม แปลว่าไม่รักแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นเลยครับ แค่สมองเปลี่ยนโหมด จากความตื่นเต้นเป็นความไว้ใจ ซึ่งจริง ๆ แล้วนั่นคือความรักที่โตขึ้น
แล้วตอนอกหัก สมองเจ็บจริงไหมคะ
เจ็บจริงครับ งานวิจัยพบว่าสมองตอนอกหัก เจ็บในบริเวณเดียวกับความเจ็บปวดทางกาย เพราะฉะนั้นคำว่าเจ็บใจไม่ได้พูดเกินจริงเลย
สุดท้ายแล้วเชื่อหัวใจหรือเชื่อสมองดีคะ
ผมคิดว่าคุณควรฟังทั้งสองอย่างครับ หัวใจบอกคุณว่ารู้สึกยังไง แต่สมองช่วยถามคุณว่าความรักนี้กำลังทำร้ายคุณหรือเปล่า
บางทีการเข้าใจสมองอาจไม่ได้ทำให้คุณรักน้อยลง แต่ช่วยให้คุณรักตัวเองมากขึ้น
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่กับพวกเราจนจบนะครับ หวังว่าตอนนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจความรักของตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณกำลังรักใครอยู่ หรือกำลังเจ็บจากความรัก อย่าลืมกลับมาถามตัวเองว่า สมองและหัวใจของคุณกำลังบอกอะไรคุณอยู่ และพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ